สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการรับชำระหนี้ค่าสินค้าจากลูกหนี้ชำระบางส่วน วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม รับชำระหนี้เป็นเงินสด และออกใบเสร็จรับเงินให้บริษัท เก้าสิบ Home Accounting จำกัด ให้เลือกที่เมนู Order to Cash นะคะ แล้วเลือกรายการรับชำระหนี้วงเล็บพิมพ์ใบเสร็จรับเงินค่ะ กดเพิ่มรายการค่ะ เราจะค้นหาเอกสารอ้างอิงนะคะ เป็นเอกสารของบริษัท เก้าสิบ Home Accounting จำกัดค่ะ เปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมค่ะ เรามาดูรายละเอียดของสินค้านะคะ เนื่องจากเราชำระหนี้แค่บางส่วนค่ะ คือชำระแค่ค่าสมาร์ททีวี ห้าสิบห้า นิ้วจำนวน สอง เครื่องนะคะ เครื่องละ หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เราจะมากากบาท สินค้าตู้เย็น สอง ประตูจำขนาด สิบหกจุดสอง คิวออกนะคะ เมื่อเช็ครายละเอียดอื่น ๆ ครบถ้วนแล้ว ให้กดบันทึกได้เลยค่ะ